โอ้โห หลุดมาแล้วครับผม อี เอ spoil ด้วยตัวเองนักเตะใหม่ครับ week หนึ่งก็มา week สองก็มาครับผม ใครกันบ้างครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาดูค่าพลังแต่ละตัวนะครับ มีให้ดูถึง เจ็ดแปด ตัวเลยครับผม คลิปนี้ก็จะได้รู้ว่าใช้แต้มจิ๊กซอว์กันเท่าไหร่บ้างด้วยนะครับ ร้านเติมเกม CookieLand Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน อยู่กันในเกม fc mobile กับช่อง มายเกม กันเช่นเคยนะครับ วันนี้คอนเทนต์ด่วนเลยครับผม จะมา spoil นักเตะแล้วก็บอกแต้มจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็ค่าพลังด้วยครับ ของตัว week หนึ่งนะ แล้วก็มีหลุดนักเตะ week สองแล้วด้วยครับ อี เอ ไม่รู้ตั้งใจหลุดหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยประเด็นแรกเลยครับ มาดูนักเตะ week แรกก่อนนะครับ จิ๊กซอว์ใช้เท่าไหร่บ้างนะ นะครับ เดี๋ยวพอมันเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเราจะได้รู้ล่วงหน้านะครับผม นักเตะประมาณนี้เลยครับ มีเบลลิงแฮมนะ ใช้แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับผมตัวแรก ตัวต่อมาลูซิโอใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โทนี่โคสใช้พันเดียว oh my god ครับ ใช้โคตรน้อย น่าสนใจสุดๆครับโทนี่โครส และตัวตัว หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม ส่วนวีเอล่า โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มเองครับ โอ้เตโอก็มาครับ หนึ่งพันสองร้อย แต้ม เสียดาย โอ วี อาร์ แค่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ โอเค โห แต่ละตัวประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ช้าๆนะ น่าสนใจมากๆครับ ใช้แต้มจิ๊กซอว์ไม่เยอะนะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าแต้มน่าจะหายากขึ้นนะครับ เราต้องเอานักเตะ โอ วี อาร์ สูงมากขึ้นในการเอาไปแลกแต้มแน่ๆเลยนะครับ มาดูค่าพลังกันเลยครับผม ไปแบบด่วนจีเลยนะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้คร่าวๆนะ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับ skill move ห้าดาวเหมือนเดิม คุณสมบัติก็มาเต็มเหมือนเดิมครับ เหนือชั้น playmaker ปั่นโค้ง ยิงไซก้อยนะ เป็น แอล ดับเบิลยู เท้า สี่ห้า ครับ เท้าถูกข้างนะ ความเร็วดีครับ โอ้โห แล้วก็ skill ครับ เป็น skill แบบใหม่นะ เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงครับผม แล้วก็ความเร็วฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ สูงเลยครับ แล้วก็การเลี้ยง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะ สูงมากๆครับผม ตัวนี้ดีเลยครับ โรนัลดินโญ่ ประเด็นตรง skill แบบใหม่เนี่ยแหละครับ ว่ามันจะอัพความเร็วได้แค่ไหนนะ ตัวต่อไปครับ เบลลิงแฮม นะครับ จูด เบลลิงแฮม ซี เอ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม พลังงาน ห้า ดาวเต็มครับ skill move สี่ ดาว คุณสมบัติมี tackle นะครับ จูดนี่ไม่ต้องอธิบายเยอะครับ สมดุลมากๆครับ ทั้งฝีเท้าการยิง การส่งการเลี้ยงนะครับ ร่างกายก็ดีครับ เหมาะกับ patch นี้เลย ตัวต่อไปครับลูซิโอครับกองหลังสุดโหดของเรา โอ้โห ดูความเร็วครับ ร้อยยี่สิบสอง นะ ผมว่าฝีเท้าน่าจะเร็วที่สุดในเซนเตอร์แบ็กตอนนี้แล้วครับ คุณสมบัติมี tackle นะครับ แล้วก็ฟรีคิก ดูค่าการตั้งรับครับ defending หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สูงสุดแล้วครับตอนนี้ ร่างกายก็ ร้อยสามสิบห้า นะ โอ้โห ไม่ต้องสืบครับตัวนี้ โนหนึ่งแน่นอนครับเซนเตอร์แบ็กที่สุดของเซนเตอร์แบ็กครับตัวนี้ ไปดูตัวต่อไปครับเร็วๆ วีเอล่าครับ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม นะ พลังงาน ห้า ดาวครับ วิ่งไม่มีหมด คุณสมบัติเหมือนเดิมครับ มี tackle มีลูกโหม่งทรงพลังนะ เดี๋ยวต้องรอดู work rate นะครับ ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง ฝีเท้าครับ ร้อยยี่สิบสอง นะ ตัวสูงแล้วก็วิ่งเร็วครับ แล้วก็ค่าพลังครับ การตั้งรับเด่นมากๆครับ ร้อยสามสิบเอ็ด ซี เอ็ม ที่เน้นเน้นเกมรับครับตัวนี้ work rate ต้องรอดูว่าจะเป็นเป็นตั้งรับสูงไหมนะครับ เป็น ซี เอ็ม สายรับแน่ๆครับตัวนี้ ดูจากค่าพลัง ตัวต่อไปครับโทนี่โครสครับ โอ้โห สาย manager อย่าพลาดครับตัวนี้ เท้า ห้าห้า เหมือนเดิมครับ จุดเด่นครับ การยิงครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ คุณสมบัติมียิงไกล มี playmaker มีส่งไกลเหมือนเดิมครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งนะครับ skill move สี่ ดาวครับ เล่นได้ทั้ง manager แล้วก็ head to head เลยครับผม สุดจัดครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับ ชาบุมกุลครับ ตัวนี้โหน่าสนใจมากๆครับ เท้า ห้าห้า พลังงานเต็มครับ skill move สี่ ดาว ไม่มีคุณคุณสมบัติใดๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เท้า ห้าห้า นะ ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่า head to head นี่คือใช้ได้เลยครับผม แล้วก็ทบทวนนะครับ นี่แต้มจิ๊กซอว์แต่ละตัวประมาณนี้นะครับ ใครอยากไล่ดูแต่ละตัวอาจจะกดหยุดแล้วก็ซูมเอาเองได้เลยนะครับผม ประเด็นต่อไปครับ แจ้งเป็นข่าวนะครับ ก็คือเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟมานะครับ จะมีตัวให้แลกแต้มลีกนะครับ หกหมื่น แต้ม จะเป็น ซี บี หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีตัวให้แลกแต้ม สามหมื่น นะครับ เป็น อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ภาพไม่ชัดก็ไปหามาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ไอ้หนึ่งร้อยสิบสอง ซี บี นะครับ ใช้ หกหมื่น แต้ม เป็น อาร์ ดี เอส บาซายี่นะครับ ตำนานของอิตาลีกองหลังนะครับ เนี่ยครับ น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครขาดเซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดมาครับ แต้มลีกก็จะเอามาแลกนักเตะได้นะครับ โอ วี อาร์ ร้อยหกถึงหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ นี่มีหลุดภาพมาแล้วว่า week ที่สองจะมีใครบ้างนะครับ ถ้ามองคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวผมหาภาพชัดๆให้ดีกว่านะครับ แป๊บนึง อ่ะ เจอแล้วครับผม ก็ที่หลุดมานะครับ ตัว week สองนะ ก็จะมี เอโต้ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ โอ้โห สลาตันนะครับ เอส ที ร้อยสิบสาม มีตูลามเป็น อาร์ บี นะครับ แล้วก็เป็นมาราโดน่านะครับ ซี เอ เอ็ม ฟานบาเทนก็มาแล้วครับ โอ้โห เอส ที หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ อันนี้คือตัว week สองนะครับ ที่หลุดมาก่อนนะ มาดูด้านล่างก็จะเป็นคาเลสปูโย ซี บี ร้อยสิบสอง แล้วก็โซคาเตสก็มาครับ แต่มาเป็น ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ หลุดมาก่อนอย่างนี้ครับ ไม่รู้ตั้งใจหลุดหรือเปล่านะครับ อี เอ แล้วก็มีภาพที่หลุดมาเหมือนกันครับ เหมือนจะมีตัวบาลังดอร์มาด้วยนะเนี่ย สรุปยังไงแน่ครับกับกิจบาลังดอร์นะ นะครับ ในภาพก็จะมีเชฟเชนโก้นะ ซาร่านะครับ อืม แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวที่ผม spoil ไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนนะครับ มี ดี แอส อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ต้องรอดูกันนะ โอ้โห มีแต่ตัวน่าสนใจนะครับ ทั้ง week หนึ่งแล้วก็ week สองเลยนะครับผม อ๋อ แล้วก็พาร์ทนะครับ น่าจะเป็นเปเล่เม็ดแดงนะครับ ถ้าใครเติมพาร์ทนะครับ จะเติมได้ในร้าน CookieLand Shop เลยนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะ ดู stat แล้วครับ เล่นได้นะครับ ตัวนี้เปเล่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ให้เม็ดแดงมาเลยตัวพาร์ท แล้วก็ถ้าเปิดมานะครับ หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ ตลาดจะหายไปนะครับ market หาย แต่มันจะไปอยู่ในคลับนะครับ ต้องกดเข้าที่คลับก่อนนะ ส่วนตลาดเดิมก็จะแทนด้วยตาสัญลักษณ์ใหม่นะครับ เมนูตาสัญลักษณ์ใหม่ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับ พอเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเราจะได้รับการแจกโคพาเมอร์ฟรีนะครับ ตัว ร้อยห้า อันนี้ฟรีเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ